รีวิวเครื่องเล่นวิทยุ แบบพกพานะครับหูหิ้วแบบพกพาได้นะครับลำโพงตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้เท่าฝ่ามือเลยยี่ห้อ Panasonic โมเดล RF 2400นะครับใช้งานได้เต็มระบบถึง 108 MHz วันเราเป็นวิทยุหูหิ้วนะครับ พกพาสะดวกตัวเล็กนะครับตัวแค่นี้เองนะครับ ใส่ถ่านได้นะครับ ถ่าน 2A แค่ 4 ก้อนเองนะครับแล้วก็ใช้ไฟได้นะครับไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ 2 เมตรพร้อมใช้เลยนะครับ เสียบไฟได้แล้วก็พกพาได้ใช้ถ่านนาฬิกาบ้านเราฮะแค่4ก้อนเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นซ้ายสุดนี้จะเป็น off นะครับ เลื่อนมาตรงกลางจะเป็น FM นะครับ volume อยู่ฝั่งนี้ นะครับ มีปรับระดับเสียง ธรรมดาแล้วก็เสียงกังวานนะครับหูฟังอยู่ฝั่งนี้เสียงออกปกตินะครับจูนขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
volume ขึ้นลงปกติไม่มีคอกแคกนะครับ เลื่อนมาขวาสุดนี้ AM นะครับ
มันจะก็ต้องส่งกันเท่านั้น
นี่ AM นะครับ สถานะไฟติดนะครับเวลาเจอคลื่นมันจะสีแดงนะครับ
ที่มีการยุบรวมหรือขาด
เลื่อนมาตรงกลาง FM เลื่อนมาซ้ายสุดคือปิดเครื่องนะครับ เลื่อนมาตรงกลางนี่ FM นะครับ volume อยู่ฝั่งนี้นะขึ้นลงนะครับ
ข้อมูลจากพรรคต่างๆว่า
อาการของหลานตอนนี้น่าเป็นห่วงมากแล้วก็
ของการหั่นผัก
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับเสียงดีมากๆนะครับ
ในข้อหาโกงกิน
หูหิ้วพับได้นะครับ ตัวนี้เสียงดีมากนะครับพกพาสะดวกตัวเล็กนะครับตัวเล็กกว่าวิทยุจากบ้านเราเยอะแล้วก็เสียงดีกว่านะครับ
ประเทศไทยคงจะต้องไป ยังอยากจะเป็นประเทศที่ส่งออกไก่แช่แข็งใช่ไหมครับส่งออกอาหาร และอื่นๆเนี่ยถ้าทำ
ใช้ไฟได้พกพาได้ใช้ถ่านแค่4ก้อนนะครับถ่าน 2A ด้วยนะครับหาง่ายครับ
ถ้าเราไม่แก้ปัญหาพวก
ถ่านนาฬิกาบ้านเรานะครับ
มันจะกระทบกับอุตสาหกรรมอีกอันหนึ่งก็คืออุตสาหกรรมท่องเที่ยว
จริงที่สุดเลย
เสียงดีครับลำโพงตัวใหญ่นะครับ
เพราะว่าเราก็เห็นข่าวแล้วว่าเริ่มมีข่าวมาแล้วว่านักท่องเที่ยวเขา
ปิดเครื่องก็เลื่อนมาทางซ้ายสุดนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กเนี่ยนะครับถ้าใส่ถ่านก็ อันนี้ผมเทสใส่ถ่านที่ร้อยใช้งานได้ปกติเลยใช้ถ่านแค่4ก้อนนะครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวครับขอบคุณครับ